ความหมายเพื่อขึ้น
ถือจะไปตัดร่องน้ำพอแล้วครับก็อยากอยู่ร่องน้ำที่สองก็ยังอยู่ร่องน้ำที่หนึ่ง
มาจากร่องน้ำกับผืนมา
ทำไมไปตัดลูกเขาแล้วครับจะอยู่
ที่ของปอใช้แล้ว
ไปไปลูกปีมามางูลูกเชี่ยว
ปอใช้ค่ะปอใช้
พอมันไทยตั้งลำมาก็กำลังจะเข้าเส้นชัยสู่เจ้าแม่ชิมพีของบ้านผือไปหาเก็บหน่อไม้สลับลูกไปมา
โอ้สบาย
โอ้ยคนละรุ่นเลย เด็กน้อยกับผู้ใหญ่เนาะ
สำหรับการถือเอนะครับตอนนี้ก็เติมมานะครับถึงจะชนะนะครับก็ออกนอกลูก ถ้าเป็นคดีเล็กน้อยอยู่ออกนอกลูก
ไม่เป็นไรครับถือไม่ชินกับสนามครับแต่ชินสนามกับหอย
คนละรุ่นเลย
ขอบคุณแล้วค่ะปอนำชัยเก็บไปหนึ่งแต้ม
มาครับตอนนี้ ก็มาพัก พักครึ่ง
เจ้าแช่ชิมพีไม่ยอมเหมือนกันครับผู้ที่สูสี
เจ้าแม่ชิมพีค่ะเร่งฝีพายขึ้นมาค่ะเจ้าแม่ชิมพี
เล่นเครื่องมาแล้วสาวยาวๆดีมากดีมากเจ้าแม่ชิมพีหนีครับถือที่
ไปได้ครับเจ้าแม่ชิมพีไม่ยอมชิมพีไม่ยอมหนีหนีมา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 ดูดีดูดีขึ้นมาราชีดูดีดูดี
ได้เข้าเส้นชัยครับชิมพี
มาดูดีๆค่ะ
เร็วเร็วเร็วดูดีดูดีดูดีขึ้นมาดูดีดูดีดูดี ไปแน่เหมือนกันนะครับอาจจะมีที่สามก็ได้ครับ
ตอนนี้น้องแสงดีน้องแสงดีปอน้ำชัยปอน้ำชัยน้องแสงดีล่องน้ำที่สองกำลังนำเข้ามานำเข้ามาแล้วครับปอน้ำชัยตามมาด้วยเอาน้องแสงครับน้องแสงปอน้ำชัยปอน้ำชัยน้องแสงอีกห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วครับใครจะดูใครจะไปใครจะเข้าเส้นชัยปอน้ำชัยน้องแสงน้องแสงน้องแสงปอน้ำชัยปอน้ำชัยน้องแสงน้องแสงน้องแสงกำลังจะเข้าเส้นชัยปอน้ำชัยน้องแสงปอน้ำชัยน้องแสงเข้าเส้นชัย